กรี๊ดลั่นรายการ Rain ลั่นฟ้าโผล่เวิร์คพอยท์ทำสาวคนนี้ถึงกับน้ำตาจะไหล มอบความสุขความสนุกให้แฟนๆ ไม่น้อยสำหรับรักแรกของสาวไทย Rain พระเอกเกาหลี King of the K-pop ที่เดินทางมาร่วมเคาท์ดาวน์สุดยิ่งใหญ่ที่ Times Square of Asia หนึ่งเดียวในใจกลางเมืองที่ เซ็นทรัลเวิลด์แบงค็อก เคาท์ดาวน์ สองพันยี่สิบสาม เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ล่าสุด หนุ่ม Rain สร้างความเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆ อย่างต่อเนื่อง หลังได้เป็นแขกรับเชิญพิเศษในรายการ The Masterpiece เวทีบันลือโลกให้กับทีมของแสตมป์ อภิวัชร์ และโจริส โฟร์อีฟ ที่มาแสดงในตอนปลาบู่ทอง พร้อมขนเพลงฮิตอย่าง Rainy Sum อวดเสน่ห์แบบสุดเหวี่ยงในรายการ ทำเอาบรรดาเหล่าคอมเมนต์เอเตอร์กรี๊ดสนั่นจนเก็บอาการไม่อยู่ ทั้งนี้ Rain ยังได้ฝากข้อความถึงแฟนๆ อีกด้วยว่า ผมคิดถึงแฟนๆ ทุกคน แต่ที่ผ่านมาเพราะโควิดทำให้ไม่มีโอกาสมาประเทศไทย จริงๆ ผมรักประเทศไทยมากเลยนะครับ ถ้ามีโอกาสจะมาหาแฟนๆ ที่นี่บ่อยๆ